พี่ป้าสวัสดีพี่
สวัสดีครับ
พี่นุ้ยสวัสดีครับ
เอาโทรศัพท์เจมาโทรศัพท์เจมันหลายร่างละ
ได้เลยพี่นั่งก่อน พี่ผมอัดคลิปแป๊บนึงนะ
อืม
โอเคครับ วันนี้ผมช่างฮาร์ดมาสรุปงานตัวนี้นะครับผมตัว macbook ตัวนี้เป็น 15 นิ้ว
รอนะพี่ฝากเจไว้นี่แล้วเดี๋ยวพี่ขอไปนวดคิวปิดก่อน
1990 <laughs> โอเคครับผมตัวนี้การแก้ไขก็แบบคลิปแรกนะครับ ที่เป็นแบบ EP เป็น part 1นะครับ ก็คือตัว IC u9850 นะครับผมที่มีปัญหาแต่ตอนแรกเนี่ยคือสงสัยตัวจอเนี่ยครับ คิดว่า จอมันน่าจะปกติ แต่ว่าโอเคผมเอาจอรุ่นเดียวกันมาเปลี่ยนละ ตอนนี้ใช้ได้แล้วนะครับ เป็นที่ตัวจอ แต่ว่าจอตัวนี้มีปัญหาเรื่องสายแพรนะครับ จะเห็นภาพอยู่หลางๆด้านในนะครับ ส่วนการแก้ไขนะครับ ไปดูในคลิป part 1นะครับ ตรงนั้นอะผมทำคลิปละเอียดเลยนะครับ โอเคนะครับสำหรับคลิปนี้เป็นคลิปสรุปนะครับ สั้นๆ เดี๋ยวถ้ามีงานอะไรใหม่ๆก็มาอัปเดตเหมือนเดิมนะครับ วันนี้ผมลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ